สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราพาทุกคนนะฮะมาฟังดนตรีสดนะครับ เพื่อนผมนั่นเองหรือว่าเป็นตากล้องในบางคลิปให้ผมนั่นเองนะครับ และที่นี่คือ Fens Cafe นะฮะอยู่ย่านศรีนครินทร์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมเพื่อนผมร้องเพลงเล่นเพลงหน่อยดีกว่านะครับ
หัวใจฉันมันอ่อนล้า แค่มีเธอมาอยู่ใกล้ๆยังรอคอยที่เธอกลับมาหา ในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้า เธอคงคิดถึงเธอเสมอ หลายครั้งที่ใจฉันคิดวนเวียนเพราะว่ากลัวเธอจะเปลี่ยน ไป
และที่นี่คือ Fens Cafe นั่นเองนะครับ อยู่ตรงซอยสุภาพงษ์หรือตรงข้ามกับซีคอนศรีนครินทร์นะครับ เพื่อนผมก็จะร้องทุกวันอาทิตย์นั่นเองบ่ายสองครึ่งถึงสี่โมงเย็นนะครับ ที่สำคัญนะที่นี่ต้องบอกเลยว่า โอ้โห กาแฟดีมาก blend กลิ่นมาแบบต้องสุดๆเลย ที่ผมชอบเลยนะ เมียนมานั่นเองนะ อันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ แล้วมีหลายกลิ่นแบบเบอร์รี่แบบว่า dark choc ก็มีนะฮะยังไงก็อยากให้มาลองชิมกันนะครับ ที่นี่เมนูก็ยังมีหลากหลายขนมก็มีนะครับและที่นี่มาง่ายนะ จะมารถไฟฟ้าก็ลงที่สถานีสวนหลวงรเก้านั่นเองนะครับ หรือใครขับรถมาก็มีที่จอดรถนะฮะ เยอะมากนะครับ ไม่ต้องห่วง